การ์ตูนเป็นเหมือนกับงานศิลปะเป็นความชอบแบบเขาจะเรียกอะไรผมก็ไม่เข้าใจมันว่า คือความชอบ ที่พิเศษอะถ้าผู้ปกครองคนเจอสิ่งที่เด็กชอบอะ มันเป็นสิ่งที่พิเศษอะเขาสามารถจะไปได้ไกลอะเพราะเขาชอบอะนะแล้วก็ลุยให้เขาให้เขาทำสิ่งนั้นอะ ด้วยการสนับสนุนโดยการส่งเข้าไปเรียนกับ คนที่เขามีความเชี่ยวชาญหรืออะไรเงี้ย หรือเข้าไปอยู่ในแวดวงแนะนำให้เข้าไปอยู่ในแวดวงที่ ที่มีบรรยากาศเป็นการ์ตูนหน่อยอะไรเงี้ย มี connection มีพรรคพวกมีเพื่อนฝูงที่อยู่ในแวดวงกัน ก็จับเขาไปอยู่ในอยู่ในกลุ่มที่ ชอบการ์ตูนเหมือนกันนะเราพูดเรื่องการ์ตูนอยู่ให้เขาไปอยู่ในแวดวงที่เป็นการ์ตูนนั่นแหละซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีมากมาย ไม่จำเป็นต้องไป เดินทางไปด้วยซ้ำแต่นี้จับกลุ่มอยู่ในออนไลน์อะไรที่แลกเปลี่ยนความรู้กันเฮ้ยเอาเครื่องนี้ไปซื้อที่ไหน ปากกานี้ไปซื้อไหนมีการพูดคุยกันนะซึ่งเป็นเรื่องง่ายมากแต่เราอาจจะถ้าเป็นอยู่ในปกครองของเราเราก็เฝ้าดูหน่อยแค่นั้นเองครับ ก็สนับสนุนเขาอย่างเดียวแล้วมั้งก็เหมือนเรื่องอื่นๆ <laughs> สนับสนุนเขาให้ ให้สิ่งที่เขาชอบอะสนับสนุนเขาครับ